ผีดงกล้วย อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับชมเรื่องหลอนก่อนใครๆ ฝากกดไลค์กดแชร์ก่อนฟังให้ทีมงานแถวนี้ผีดุด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับเพื่อนๆชาวแถวนี้ผีดุ วันนี้ผมมีเรื่องราวสุดหลอนที่เกิดขึ้นกับผม ตั้งแต่สมัยตอนที่ยังเป็นเด็ก เมื่อครั้งที่ผมยังไม่รู้ประสีประสามาจนถึงปัจจุบัน เมื่อไหร่ที่ผมได้เดินผ่านหรือมองไปตรงบริเวณนั้น ก็จะเห็นวิญญาณของผู้หญิงมาปรากฏตัวให้ผมเห็นทุกครั้ง ลองมาฟังกันดูนะครับว่าสิ่งที่ผมเจอมันนั้น เกี่ยวข้องกับอะไร เรื่องนี้เกิดขึ้นที่บ้านของผมเองครับ บ้านของผมเป็นบ้านแบบสมัยเก่าครับ อยู่แถวชานเมืองในจังหวัดสระบุรี ซึ่งในบริเวณบ้านก็จะมีการปลูกต้นไม้ พืชผักสวนครัว และสวนผลไม้ดอกไม้ไว้รอบๆบ้าน แต่มันก็จะมีอยู่จุดหนึ่งที่ผมเองในตอนนั้นก็ไม่เข้าใจว่า ใครชอบไปยืนอยู่ในนั้น โดยเฉพาะในเวลากลางค่ำกลางคืน ซึ่งจุดที่ว่านั้นก็คือ ดงกล้วยครับ ครั้งแรกที่ผมได้เห็นอะไรแปลกๆในดงกล้วยนี้ เป็นวันที่พ่อกับแม่ไม่อยู่บ้าน ตอนนั้นผมอายุไม่เกิน 5-6 ขวบ แล้วคืนนั้นผมก็งอแงมาก พี่เลี้ยงก็เลยพาผมออกไปเดินเล่นที่หน้าบ้าน จังหวะที่กำลังเดินเล่นอยู่นั้น ก็มีเสียงโทรศัพท์บ้านดังขึ้น พี่เลี้ยงก็เลยชวนผมเข้าบ้าน แต่ผมไม่ยอมเข้า ทางพี่เลี้ยงก็เห็นว่าไม่น่าจะมีอะไร เพราะประตูบ้านก็ล็อกไว้เรียบร้อย แถมบริเวณบ้านก็ไม่มีบ่อน้ำหรือพื้นที่อันตราย จึงบอกให้ผมเล่นอยู่แถวนี้ก่อนก็ได้ จากนั้นเธอก็เดินเข้าไปรับโทรศัพท์ในบ้าน ผมก็วิ่งเล่นไปตามปกติ จนกระทั่งรู้สึกเหมือนได้ยินเสียงใครบางคนตะโกนเรียกมาจากทางหลังบ้าน ตอนนั้นผมเข้าใจว่าเป็นเสียงของคุณแม่ผมครับ ก็เลยวิ่งตามเสียงไป พอมาถึงข้างหลังบ้าน ผมก็เห็นว่าแม่เดินเข้าไปทางดงกล้วย จากนั้นก็หันมากวักมือเรียกผมให้ตามเข้าไป พอเข้าไปด้านในก็เห็นว่า แม่นั่งลงที่พื้น แล้วก็เรียกให้ผมเข้าไปนอนหนุนตัก ผมก็ทำตาม แล้วสุดท้ายก็ผล็อยหลับไป เวลาผ่านไปได้พักใหญ่ ผมก็ได้ยินเสียงพี่เลี้ยงโวยวายดังลั่นขึ้นมา ทำเอาผมสะดุ้งตื่น เจอแล้วค่ะคุณนาย เจอน้องเอกแล้วค่ะ จากนั้นผมก็เห็นพ่อกับแม่วิ่งหน้าตื่นเข้ามาอุ้มผมออกจากดงกล้วย ดูท่าทางของทั้งคู่ตกใจมากครับ หลังจากที่เข้ามาในบ้าน แม่ก็ถามผมว่าทำไมถึงเข้าไปนอนในนั้น ด้วยความเป็นเด็กในเวลานั้นผมก็ไม่ได้ตอบอะไร นอกจากคำว่าง่วงครับ แต่ก็ไม่ได้เล่าว่าเพราะอะไรถึงง่วง ส่วนพ่อกับแม่ก็พากันโวยวายใส่พี่เลี้ยงไปยกใหญ่ จากนั้นผมก็ถูกพาตัวไปอาบน้ำ พี่เลี้ยงก็ถามผมอีกครั้งว่า เพราะอะไรถึงได้เดินเข้าไปนอนหลับอยู่ในดงกล้วย ก็แม่เรียกให้เข้าไป ผมตอบพี่เลี้ยงแบบนั้น พี่เลี้ยงจึงบอกผมว่า ต่อไปนี้จะไม่พาผมไปเล่นนอกบ้านแล้ว ผมก็ได้แต่รับฟังและพยักหน้าหงึกๆแบบงงๆ หลังจากนั้นผ่านไป ผมก็ไม่ได้เจอเหตุการณ์แบบนั้นอีก เพราะไม่ได้ออกมาเล่นนอกบ้านในเวลากลางคืน กระทั่งมีอยู่คืนหนึ่งซึ่งผมจำได้ว่าฝนตกหนักมาก และมันก็มีลมตีหน้าต่างดัง ปัง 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 อยู่ตลอดเวลาจนผมรู้สึกกลัว ผมก็เลยเดินออกมาจากห้องตั้งใจจะไปเคาะเรียกพ่อกับแม่ แต่พอเดินออกมา ระหว่างทางที่จะไปถึงห้องพ่อกับแม่ ผมก็เห็นว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งเดินอยู่นอกบ้าน ผู้หญิงคนนั้นแต่งตัวคล้ายกับแม่ของผมเลยครับ ใส่ชุดนอนแบบเดียวกันเป๊ะ ผมก็เลยวิ่งไปหาจนกระทั่งเห็นว่าเธอไปหยุดอยู่ที่ดงกล้วย แต่เธอไม่ได้หันหน้ากลับมาหาผมนะครับ ตอนนั้นเสียงฟ้าร้อง ฟ้าแลบ และผ่าลงมาดังเปรี้ยงตรงกลางดงกล้วย ผมเห็นว่าผู้หญิงคนนั้นโดนฟ้าผ่า ก็เลยตะโกนร้องเสียงดังลั่นด้วยความตกใจ เพราะเข้าใจว่าฟ้าผ่าแม่ของตัวเอง ภาพที่เห็นคือ แม่ผมตัวดำเป็นตอตะโกเลยครับ โดนฟ้าผ่าลงกลางหัวจนแยกเป็นสองส่วน คือมันน่ากลัวมากๆ พอทุกคนได้ยินเสียงผมก็พากันวิ่งออกมาดู ปรากฏว่าทั้งพ่อแม่และพี่เลี้ยงต่างก็อยู่ในบ้านกันครบ ไม่มีใครอยู่ที่ข้างนอกบ้านเลย แถมแม่ก็ไม่ได้โดนฟ้าผ่าด้วย ผมร้องโวยวายเข้ามากอดแม่ทันที จนแม่เองก็ตกใจว่าผมเป็นอะไร แม่โดนฟ้าผ่า แม่โดนฟ้าผ่า ตอนนั้นผมเอาแต่พูดประโยคนี้ซ้ำๆ ทั้งยังชี้ไปที่ดงกล้วย จนแม่ต้องพาผมกลับเข้าไปในห้องและโอ๋อยู่นานกว่าผมจะหยุดร้อง แต่ก็ยังไม่มีใครถามถึงเรื่องราวที่ผมเห็นอีกเหมือนเดิมครับ เช้าวันต่อมา ผมก็ได้ยินพ่อพูดว่า เมื่อคืนฟ้าผ่าดงกล้วยไหม้หมดเลย สงสัยจะได้ปลูกอย่างอื่นละ ผมก็เลยมองไปที่ดงกล้วยและเห็นว่า มีผู้หญิงคนหนึ่งยืนร้องไห้อยู่ข้างดงกล้วยที่โดนฟ้าผ่า ซึ่งสภาพของเธอก็ดูน่ากลัวมากครับ ตัวดำเป็นตอตะโกเลย ซ้ำยังมีบาดแผลเวอะหวะตามตัวเป็นรอยไหม้ผุพอง แถมเธอยังมองมาที่ผมด้วย ด้วยความกลัวผมก็เลยรีบวิ่งไปหาแม่และบอกว่า ผี ผีตัวดำ แต่แม่ก็ไม่ได้สนใจที่ผมพูดสักเท่าไหร่ เพราะมัวแต่บ่นเสียดายที่ดงกล้วยโดนฟ้าผ่า หลังจากนั้นผ่านมาอีกหลายเดือน พื้นที่ตรงนั้นก็ถูกเปลี่ยนไปเป็นแปลงผักของแม่ ซึ่งในช่วงนั้นผมก็ไม่เจอความผิดปกติอะไรในบริเวณดงกล้วยเก่า จนกระทั่งเวลาผ่านไป ตอนนั้นผมอยู่ช่วงมัธยมต้น แม่ได้ต้นกล้วยมาจากคนรู้จักและคุยกับพ่อว่า อยากปลูกกล้วยอีก พ่อก็เลยใช้พื้นที่เดิมที่เคยเป็นดงกล้วยเก่า ลงปลูกต้นกล้วยต้นใหม่ที่แม่ได้มา คือในเวลานั้นผมก็ลืมเรื่องราวเกี่ยวกับดงกล้วยที่เคยเจอตอนเด็กๆไปบ้างแล้ว แต่พอมีต้นกล้วยกลับมาอยู่ในตำแหน่งเดิม ภาพความทรงจำมันก็เริ่มทยอยกลับมาอีกครั้ง หลังจากที่พ่อจัดดงกล้วยใหม่เสร็จในคืนแรก ผมก็มีความรู้สึกแปลกๆมันเหมือนกับว่ามีใครบางคนจ้องมองมาที่ผมอยู่ตลอดเวลา ตั้งแต่ผมกลับมาจากโรงเรียนจนกระทั่งเดินเข้ามาในบ้าน พอตกกลางคืนผมก็เห็นว่า มีเงาของใครบางคนยืนด้อมๆมองๆออกมาจากในดงกล้วย ด้วยความสงสัยผมก็เลยเดินออกไปส่องดู พอเดินไปในระยะสายตาที่เห็นดงกล้วยได้อย่างชัดเจนก็กลับไม่เจอใคร แต่พอกลับหลังหันกำลังจะเดินกลับเข้าบ้าน ก็ได้ยินเสียงเท้าคนเดินย่ำใบไม้ดังกรอบแกรบ ผมก็หันกลับไปดูอีกครั้งเสียงฝีเท้านั้นก็เงียบไป แต่พอผมกลับหลังหันเดินต่อก็มีเสียงฝีเท้าดังขึ้นอีก ผมก็หันกลับไปอีกก็ไม่เจอใครอีกเหมือนเดิม คราวนี้ผมก็เริ่มรู้สึกขนลุกขึ้นมาเพราะเหมือนมีมือใครมาสัมผัสที่บ่า และมือนั้นก็เย็นมากครับทีนี้ผมไม่หันกลับไปดูแล้วรีบวิ่งเข้ามาในบ้านทันทีด้วยความตกใจ ไม่ทันได้ดูทางก็ชนเข้ากับพี่เลี้ยงจนล้มคว่ำไม่เป็นท่า เป็นอะไรคะน้องเอกทำไมถึงได้วิ่งพรวดพราดเข้ามาแบบนี้ ผมไม่ได้ตอบคำถามในทันทีเพราะดันได้ยินเสียงหัวเราะดังแว่วขึ้นมาจากด้านหลังเลยหันกลับไปมองก็เห็นว่า มีเงาของใครบางคนเดินหายเข้าไปในดงกล้วย ผมเลยหันมาถามพี่เลี้ยงว่าพี่เห็นไหม พี่เลี้ยงมองตามสายตาผมไปก่อนจะถามกลับงงๆว่าเห็นอะไรคะ เมื่อกี้มีผู้หญิงเดินหายเข้าไปในดงกล้วยอะ ไปใหญ่แล้วน้องเอกพี่ไม่เห็นว่าจะมีใครเลย พอได้ยินแบบนั้นผมจึงรีบผุดลุกขึ้นแล้ววิ่งแทรกตัวเข้าบ้านทันที พอเข้ามาถึงในบ้านผมก็รีบมาบอกพ่อกับแม่ว่าให้ตัดต้นกล้วยทิ้ง เพราะผมเห็นว่ามีผู้หญิงอยู่ในดงกล้วย ผู้หญิงที่ไหนจะมาอยู่ในดงกล้วยไร้สาระ แต่ผมเห็นจริงๆนะพ่อเคยเห็นมาตั้งแต่ตอนเด็กๆแล้วอ่ะ พ่อตัดดงกล้วยทิ้งเหอะผมว่ามันต้องมีผีแน่ๆโอ้ยพ่อทำไม่ได้หรอก ต้นกล้วยต้นนั้นแม่แกเพิ่งได้มา ถ้าตัดทิ้งก็มีหวังพ่อหูชาแน่ๆพอได้ยินพ่อบอกแบบนั้นผมก็เลยไปบอกกับแม่ว่า ผมเจออะไรที่ดงกล้วยแต่แม่ก็พูดไม่ต่างจากพ่อเลยครับ แถมยังไม่ยอมฟังเหตุผลของผมด้วย มันจะเป็นไปได้ไงแม่เพิ่งเอากล้วยมาปลูกและต้นกล้วยนั้นก็ไม่ใช่ต้นกล้วยตานีนะจะมีผีได้ไง เอาจริงๆผมก็มั่นใจว่าผีผู้หญิงที่ผมเห็นนั้นไม่ใช่ผีตานีครับ เพราะผมเองก็เคยได้ยินมาว่า ผีตานีจะใส่ชุดไทยห่มสบายสีเขียวผมยาวๆ แต่ผู้หญิงที่ผมเห็นนั้นไม่ใช่เธอแต่งตัวธรรมดาสวมใส่เสื้อผ้าแบบคนทั่วไป ดูยังไงก็ไม่น่าจะใช่ผีตานีอย่างแน่นอน ตกดึกคืนนั้นในระหว่างที่ผมกำลังนอนหลับอยู่ ผมก็รู้สึกอึดอัดขึ้นมาแปลกๆมันเหมือนมีคนมานอนกอดผมไว้และมันก็แน่นมากขึ้นเรื่อยๆ จนผมรู้สึกตัวขึ้นมา ตอนนั้นผมเห็นแขนข้างหนึ่งพาดอยู่บนตัวผม ผมก็เลยพยายามจะขยับออกแต่ยิ่งขยับมันก็ยิ่งแน่น ซ้ำผมยังเห็นแต่แขนครับ เป็นแขนที่ยืดยาวมากๆผมก็เลยมองตามแขนนั่นไป พบว่ามันยาวออกไปทางหน้าต่าง ซึ่งจากตำแหน่งแล้วเหมือนว่ามันยืดออกมาจากทางดงกล้วย ตอนนั้นผมกลัวมากครับแต่ก็ยังพยายามดิ้นอยู่ แต่แล้วแขนนั้นก็เริ่มบีบตัวผมให้ขยับ เหมือนกับจะพยายามลากให้ผมตกจากเตียงและดึงผมไปทางหน้าต่าง ตอนนั้นผมพยายามตะโกนร้องให้พ่อกับแม่มาช่วยแต่มันก็เหมือนว่าไม่มีเสียงเล็ดลอดออกมาจากปาก ผมพยายามดิ้นพยายามดึงรั้งเข้าของในห้องจนเก้าอี้ล้มระเนระนาดแต่ก็ขืนแรงไม่ไหว ในนาทีนั้นผมหันไปเห็นศาลเจ้าที่ตั้งอยู่บริเวณหน้าบ้าน ซึ่งตั้งแต่เด็กจนโตผมไม่เคยยกมือไหว้เลยครับ เพราะผมไม่เชื่อว่าในบ้านหลังเล็กๆนั้นจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ แต่ในนาทีนั้นผมไม่มีที่พึ่งใดๆแล้ว ก็เลยตะโกนไปว่าช่วยผมด้วยครับท่าน จากนั้นก็มีแสงสว่างวาบขึ้นมาจากศาลเจ้าที่ แสงสว่างนั้นทำเอามือยาวๆหดกลับไปทันที ก่อนจะได้ยินเสียงร้องกรีดของผู้หญิงดังขึ้นมา เมื่อหลุดออกมาจากพันธนาการของมือยาวๆนั่นผมก็รีบวิ่งไปที่ห้องพ่อกับแม่ทันที พ่อกับแม่เปิดประตูออกมาด้วยอาการงัวเงียก่อนจะถามว่ามีอะไร ผมก็เลยเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ท่านทั้งสองฟัง นี่แกเล่นยาหรือเปล่ายาอะไรพ่อผมพูดเรื่องจริง คุณอย่าไปพูดว่าลูกแบบนั้นสิ แม่รีบเอ่ยปรามพ่อทันทีก่อนจะเข้ามากอดปลอบขวัญผมว่าน่าจะเป็นฝันร้าย แต่ผมก็ยืนยันว่าไม่ได้ฝันและพาแม่ไปดูข้าวของที่กระจัดกระจายอยู่ทั่วห้องตอนที่ผมสู้กับมือยาวๆ ที่ยื่นมาจากดงกล้วย แต่เมื่อเปิดประตูกลับเข้ามาในห้องกลับพบว่า ทุกอย่างอยู่ในสภาพเรียบร้อย ไม่มีเค้าโครงเลยด้วยซ้ำว่ามันเคยล้มระเนระนาดมาก่อน แม่ได้แต่ถอนหายใจก่อนจะบอกผมอีกครั้งว่า ผมน่าจะฝันร้ายแหละและพูดตัดจบว่าถ้ากลัวก็ย้ายไปนอนกับแม่ก็ได้ ผมก็เลยรีบวิ่งเข้าไปหยิบหมอนและเดินคอตกตามแม่ไป เช้าวันต่อมาผมก็ไปโรงเรียน ตอนนั้นผมสังเกตเห็นว่าที่พื้นหญ้ามีรอยครูดยาวๆออกมาจากดงกล้วยนั่นและยาวไปถึงห้องผม มันเลยทำให้ผมแน่ใจว่าเรื่องที่เกิดขึ้นกับผม ผมไม่ได้ฝันไปแน่ๆก่อนออกจากบ้านผมก็เลยยกมือไหว้ศาลตายายอีกครั้งเพื่อขอบคุณ และขอให้ท่านช่วยคุ้มครองผมด้วยเพราะผมกลัวจริงๆเหตุการณ์ประหลาดเงียบไปพักหนึ่งครับ ซึ่งตอนนั้นผมก็สบายใจได้ในระดับหนึ่งแล้วว่า น่าจะไม่เกิดขึ้นแล้วก็มีเผลอไผลลืมไหว้ศาลตายายไปบ้างกระทั่งกลับมาเกิดเรื่องอีก วันนั้นผมช่วยพ่อทำสวนอยู่นอกบ้าน สักพักพ่อก็ลุกขึ้นเดินเข้าไปในบ้าน ผมก็ยังก้มหน้าก้มตาทำงานตามที่พ่อบอกไว้ไปเรื่อยๆ จากนั้นก็รู้สึกว่ามีใครมาเป่าหูผม ผมนึกว่าพ่อก็เลยพูดไปว่าอย่าเล่นพ่อผมไม่ชอบ แต่ความรู้สึกว่าลมพัดใส่หูก็มาเรื่อยๆ ผมก็เลยเงยหน้าขึ้นมามอง ปรากฏว่า รอบตัวไม่มีใครเลยครับ ผมมองเข้าไปในบ้านก็เห็นว่า บ้านของผมมีสภาพเปลี่ยนไป จากบ้านไม้ชั้นเดียวเป็นบ้านไม้ยกเสาสูงมีใต้ถุนบ้าน ผมก็ตกใจครับเลยขยี้ตามองอีกที พอมองไปรอบๆก็เห็นเป็นบ้านไม้ยกเสาสูงอีกเหมือนเดิม ผมก็เลยตะโกนเรียกหาพ่อกับแม่ แต่ก็ไม่มีใครขานรับกลับมา มีเพียงผู้หญิงคนหนึ่งที่เดินลงมาจากบ้าน เธอส่งยิ้มให้ผมก่อนจะเดินเข้ามาหาผม พี่เป็นใครอ่ะแล้วพ่อกับแม่ผมไปไหน เธอไม่ได้ตอบคำถามของผม แต่ยื่นมือมาจับที่มือผมแทน เรากลับขึ้นบ้านดีกว่าพี่นี่ก็มืดแล้ว สิ้นคำพูดของเธอ บรรยากาศโดยรอบก็มืดลงในทันที ตอนนั้นผมกลัวมากและพยายามจะขืนตัวไม่ยอมเดินตามเธอไป แต่เธอกลับกำมือผมแน่นและพยายามจะลากผมเข้าบ้าน พอผมไม่ยอมทำตามเธอ เธอก็เริ่มแสดงอาการเกรี้ยวกราดใส่ผม จากผู้หญิงที่มีใบหน้าสาวสวยก็เริ่มเปลี่ยนเป็นหญิงชรา ผมขาวรุงรังแต่แรงเธอก็เยอะมากครับ เยอะจนผมต้านไม่ไหว สุดท้ายเธอก็ฉุดกระชากลากผมไปจนถึงหน้าบันได และบังคับให้ผมเดินตามเธอขึ้นไป ในจังหวะนั้นเองก็มีเสียงของใครบางคนพูดขึ้นมาจากด้านหลัง เป็นเสียงผู้ชายสูงวัย มันจะมากไปแล้วนะแม่กรอง ผู้หญิงคนนั้นหยุดชะงักทันที ผมก็เลยรีบสะบัดมือออกจากเธอและวิ่งหนีออกมาหลบอยู่ที่ด้านหลังชายคนนั้น และเมื่อผมเห็นหน้าชายคนนั้น ผมก็จำได้ทันทีว่า เป็นคุณปู่ทวดของผมเองซึ่งท่านเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ ท่านไม่ได้หันมาพูดอะไรกับผมเพราะยังคงจ้องหน้าผู้หญิงคนนั้นด้วยสายตาเอาเรื่อง ผู้หญิงคนนั้นดูหวาดกลัวท่านมากก่อนจะหายวับไป และทุกอย่างก็เข้าสู่ภาวะปกติซึ่งพ่อของผมก็เดินออกมาจากบ้านพอดี ตอนนั้นผมกลัวมากครับกลัวจนทำอะไรไม่ถูกเหงื่อออกไปทั้งตัว พ่อก็นึกว่าผมจะเป็นลมก็เลยให้ผมเข้าไปนั่งพักในบ้าน พอได้สติผมก็เลยรีบถามแม่ว่า แม่รู้จักผู้หญิงที่ชื่อกรองไหม แม่ก็ส่ายหน้า ส่วนพ่อได้ยินเข้าก็ตกใจก่อนจะรีบถามผมว่าไปเอาชื่อนี้มาจากไหน ผมจึงเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้พ่อฟัง เมื่อพ่อได้ยินแบบนั้นก็รีบพาผมไปหาหลวงปู่ที่วัด และให้ผมบวชเรียนอยู่ที่วัดนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ซึ่งในระหว่างนั้นผมไม่ได้กลับมาที่บ้านเลยครับ ส่วนใหญ่พ่อกับแม่จะเป็นคนไปหาผมที่วัดมากกว่า ตอนนั้นผมก็รู้สึกดีเหมือนกันที่ไม่ต้องกลับมาอยู่บ้านเพราะผมกลัว เวลาผ่านไปจนกระทั่งผมเรียนจบเทียบเท่าชั้นมัธยมปลาย หลวงปู่จึงบอกให้ผมสึกแล้วไปหาเรียนต่อมหาวิทยาลัย ส่วนเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นกับผมนั้น ผมไม่เคยทราบเลยว่ามีสาเหตุมาจากอะไร จนกระทั่งโตเป็นผู้ใหญ่และต้องกลับมาอยู่บ้าน เลยทำให้รู้ความจริงว่า คุณกรองหรือย่ากรองนั้นเป็นอดีตเมียเล็กของคุณปู่ทวด แล้วเกิดไปหลงรักคนงานในบ้าน แม้ชายผู้นั้นจะไม่เต็มใจ แต่คุณกรองเธอก็ใช้วิธีบังคับต่างๆ นานา คุณกรองจะนัดให้ชายคนนั้นมาหาที่ดงกล้วยข้างหลังบ้าน ในช่วงที่คุณปู่ทวดเผลอ สุดท้ายฝ่ายชายทนไม่ไหว เลยตัดสินใจบอกความจริงกับคุณปู่ทวด เมื่อคุณปู่ทวดทราบความจริง เลยจับล่ามเธอไว้ที่ข้างหลังบ้าน ซึ่งก็คือบริเวณดงกล้วยนั่นแหละครับ จนกระทั่งมีอยู่วันหนึ่งเกิดพายุฝนฟ้าคะนอง เธอโดนฟ้าผ่าตายคาดงกล้วยนั่นเอง แต่ที่ผมช็อกก็คือ ชายคนงานที่เธอแอบรักนั้น เขาก็ว่ากันว่าเป็นผมนี่แหละครับ ที่กลับชาติมาเกิด ปัจจุบันนี้แม้ดงกล้วยนั้นจะถูกถอนรากถอนโคนออกไปแล้ว แต่ทุกครั้งที่ผมมองไปตรงบริเวณดงกล้วยเก่านั่น ผมก็มักจะเห็นคุณกรอง เธอมายืนมองผมด้วยแววตาเศร้าๆอยู่ตลอดครับ